ตอนนี้เราอยู่คอกวัวแตกหัก โอ้โห มืดเชีย เรามาเกิด ตรงไหนเนี่ย แล้วเพื่อนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย นั่นไง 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 สวัสดีอย่าทิ้งเรา ขอไปทุกคนนะฮะ เพื่อนหรือเปล่านะ แล้วตัวอะไรเป็น killer วะเนี่ย นั่นไงครับเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวช่วย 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 อุ๊ยจะ อะไรวะเนี่ย มา มาเร็ว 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 มาเร็วเร็ว มาเร็ว นั่นคิวไอ้ killer อุ้ย โดน โอ้ยตายมองไม่ทัน มองไม่เห็น คิดว่าเพื่อน โอ้ยตายสิ จำเอาจังหวะนี้จำเอาจำเอา เอา อุ้ยนั่น อยู่กันสอง ทำไมกูต้องโดน ทำไมต้องเป็นตู ไม่เอา ไม่เอา shit ไม่เอาเพื่อน เพื่อน <laughs> วิ่งเล่นกันเป็นเพื่อนเล่นกันเลยเนี่ย ระหว่าง Survivor กับ Killer เนี่ยฮะ เอาโดนอีกฮะ ไปซ่อมยังไม่หนีอีก ช่วยฉันก็ได้นะเพื่อนนะ อีกคนนึงช่วยอีกคนนึงช่วย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอ้ยจะโอ้ยโดน โดน โดน เพื่อนโดน เพื่อนโดนแล้วคนนี้ เอาไง ว่าไงครับ ช่วยฉันหน่อย help me please help me please come on โอเค จำเอา จำเอา ไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ไม่อยู่แล้ว บอกเลยว่าตัวไผ่ตัวท่านเนี่ย <laughs> จังหวะนี้ไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้ว หนีออกมาห่างๆดีกว่า ขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ และค่อยๆล้วงเข้าไปซ่อมเครื่องปั่นไฟให้มันเสร็จๆ อุ้ย เอ้า <laughs> มาไงวะเนี่ย เออต้องขอบอกเลยนะครับว่าผม เพิ่งได้ เริ่มเล่น ยังไม่ถึง สองสาม เกมเลยนะ อาจจะดูกากๆไปบ้าง ก็นั่นแหละครับ ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ เราเอาไงทีเนี้ย ฟื้นตัวเองไม่ได้ไม่มียาบ้าเลย ทำได้หรือเปล่า ไม่มียาแล้วมันช้ามากเลย แขวนนั้นเสร็จก็มาแขวนเราต่อไม่ทันการเลยเนี่ยเห็นไหม เอ้า ไม่เห็น <laughs> เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย มันไม่เห็นหรือมันทำทีไม่เห็น หรืออะไรยังไง เอางี้ก็โอกาสผมสิครับ จะเสร็จอยู่แล้วฮะ อย่ามาสนใจฉันนะจ๊ะ อย่ามายุ่งกับฉันนะจ๊ะ ไอ้เพื่อน เอ้ยขอบใจมาก thank you ยูฮู ไหนต่อ ซ่อม ซ่อมเครื่องนี้ต่อเลยใช่ไหมจัดไป จัดไป เอาดิ เอ้ย เอ้ย ช่วยผมก็ได้ เอ้ย ขอบคุณมาก เนี่ยครับ เพื่อนแท้ นานจังเว้ยเฮ้ย แล้วมาช่วย มาช่วยตรงเครื่องปั่นไฟด้วยเนี่ยนะ อันตรายจัดๆ ที่เหลือไปไหนเนี่ยอุ้ยขอบคุณมากมามามา ตัว อุ้ย ขอโทษจำอ้าวเลยจำอ้าวเลย ขอโทษ I'm so sorry มันจะมาปะอุ้ยนั่นไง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  เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า หวังว่าจะไม่นะฮะหวังว่าจะไม่เห็น ไม่เห็นก็ไม่เหลือแล้วโอ้จังหวะนี้เอาบ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยวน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 เวียนเทียนเวียนเทียนวนจบจบอย่าเดินตรงอย่าจบจบนี่นี่ไปนี่เอ้ยเฮ้ยทางเข้าอยู่ไหนโอ้ยไม่ทัน เฮ้ยทำไมนายทำกับเราอย่างเงี้ยเราไม่เคยทำอะไรให้นายเลยนะ ปล่อยเราไปเถอะนี่ก็ครั้งที่สองแล้วอีกครั้งหนึ่งคือ ไม่อยากจะพูดเลยอายมาก แล้วไงอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมทำไมเป็นงี้เนี่ย แทบตั้งตัวแทบไม่ทันโอ้ยตายจริง โอ้ชิต ฝากเพื่อนก็โดนไล่ล่า จะมาช่วยเราหรือเปล่าเฮ้ยขอบใจมากนั่นแหละพอช่วยเสร็จปุ๊บโดนต่อนั่นเอ้ย จำอ้าวเลยจำอ้าวเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งมันไล่ล่าฉันอยู่หรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้วนั่นจบแล้วชีวิต เออ ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปทำไมต้องมาเป็นฉันด้วย มันจะมีคนคนหนึ่ง ที่กากที่สุดนั่นก็คือตัวเราเอง อายจังวะ